เพิ่งแต่งหวานชื่นไม่ทันไรแดนแพทตี้แยกบ้านกันอยู่ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของเจ้าบ่าวป้ายแดง แดนวรเวช ดานุวงศ์และแพทตี้อังสุมาลิน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ขึ้นแทนเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับนางเอกหน้าเด็กแพทตี้อังสุมาลิน ที่เพิ่งวิวาห์แบบเรียบง่ายกับนักร้องรุ่นพี่แดนวรเวช ดานุวงศ์ไปเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ 28 พฤศจิกายน 2565 แพทตี้มาร่วมงานอีเวนต์ได้เล่าถึงโมเมนต์ที่ไปเยี่ยมน้องไอวา น้องอัญญา ลูกแฝดของบิมกวี โดยเผยว่าไปเยี่ยมไปรับขวัญหลาน เพราะไม่ได้ไปเลย พอมีเวลาว่างตรงกันเลยไป พี่แดนเอาทองไปรับขวัญหลาน แล้วลองอุ้มน้องก็ตื่นเต้น เพราะเรากลัวจะทำน้องเจ็บ แต่พี่ออยมีสอนเทคนิคต่างๆ เผื่อจะเตรียมมีลูกก็ตกใจและเขินๆดี แต่พูดไม่ได้นะว่าสอนอะไรบ้าง ส่วนที่หลายคนแซวว่าไปซ้อมเลี้ยงลูกไม่ได้ซ้อมค่ะ ยังไม่ฟิตขนาดนั้น เพราะเราเองคงไม่มีเร็วๆนี้ เราคุยกันไว้ว่าอยากเที่ยวสักพักหนึ่ง ส่วนจะอีกนานไหมยังตอบไม่ได้ แต่เราไม่ได้คุมอะไร ปล่อยธรรมชาติ ถ้าจะมาก็มา เรารู้ดีว่าผ่านมา 2 ปีกว่า ช่วงโควิด เราไม่ได้ไปเที่ยวไหน เลยอยากขอเที่ยวให้เต็มที่ก่อน เพราะพี่แดนกับพี่อ้อยก็บอกว่าไม่ต้องรีบร้อน เพราะถ้ามีลูกเมื่อไหร่หนักแน่ เริ่มต้นใช้ชีวิตครอบครัวในฐานะสามีภรรยากันไปแล้ว แพตตี้เล่าว่าก็ยังหวานเหมือนเดิม หวานขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ พี่แดนอยู่คอนโด ส่วนเรากลับมาอยู่บ้าน เพราะน้องหมาติดเรามาก แต่ที่ผ่านมาเราก็อยู่ตามเคล็ดก่อน คืออยู่ด้วยกัน 3 วันก่อน แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิม เพราะตอนนี้รอเรือนหอเสร็จก็ประมาณ 80% แล้ว ไม่รู้ว่าต้นปี 66 จะทันไหม เราไม่อยากไปเร่งผู้รับเหมามาก แต่ก็อยากให้เสร็จ เพราะเลยกำหนดมานานแล้ว พอถามว่าตอนนี้ชินกับการเรียกแดนว่าสามีหรือยัง ขอเวลาอีกสักปีเถอะค่ะ ยังเขิน จริงๆเรียกแล้วรู้สึกเขิน แต่จะว่าไปพี่แดนก็ไม่เคยเรียกเราว่าภรรยาเลยนะคะ ตั้งแต่แต่งงานมาแทบไม่เคยได้ยิน อยากให้เขาลองเรียกเราเหมือนกันนะ อยากฟังดูว่าจะเป็นยังไง แต่ตั้งแต่แต่งงานกัน เขาแสดงออกถึงความรักเต็มที่บอกรักมากขึ้น กอดเรามากขึ้น ที่เมื่อก่อนไม่เคยทำ เราก็รู้สึกดีค่ะ อยากให้เขาทำบ่อยๆ ชอบ